แม่ชีหญิงผู้ศรัทธาในพระธรรมกลับต้องเผชิญชะตากรรมสุดเลวร้าย เมื่อพระอาจารย์ผู้คนเคารพศรัทธากลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เธอถูกหักหลังถูกปฏิเสธและต้องหนีเอาชีวิตรอดพร้อมลูกในท้อง 10 ปีต่อมาเธอกลับมาพร้อมลูกชายและความลับสุดสะพรึง สิ่งที่เธอเปิดเผยในคืนนี้จะเปลี่ยนชีวิตของพระอาจารย์และทั้งหมู่บ้านตลอดไป เกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นความจริงที่ทุกคนไม่เคยรู้กำลังจะถูกเปิดเผย ห้ามกระพริบตาเพราะความจริงมันโหดร้ายกว่าที่คุณคิดแม่ชีรัตนาเดินตัวสั่นในคืนฝนกระหน่ำเสียงฟ้าร้องดังกึกก้องเหมือนคำสาปจากสวรรค์ เสื้อผ้าของเธอเปียกปอนร่างกายหนาวสั่นจนกระดูกสั่นระรัว สองมือกุมท้องที่เริ่มโตหัวใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความอับอาย แสงไฟจากวัดส่องวาบสะท้อนเงาร่างของพระอาจารย์สมภพ เธอก้าวเข้าไปเสียงฝีเท้ากระทบพื้นเปียกดังก้องในศาลาเงียบงัน พระอาจารย์หันมามองดวงตาเย็นชาไร้ความเมตตา หลีกไปเจ้าจะมาที่นี่ทำไม แม่ชีรัตนากัดฟันแน่นน้ำตาไหลปะปนกับหยาดฝน หลวงพ่อลูกในท้องนี้เป็นของท่าน พระอาจารย์เม้มปากแน่นดวงตาวาวโรจน์ด้วยความโกรธ อย่ามาใส่ความข้าเจ้าหาเรื่องใส่ตัว เธอสั่นสะท้านหัวใจเหมือนจะแตกสลาย ท่านจำไม่ได้จริงๆหรือคืนวันนั้นที่กุฏิหลังป่า พระอาจารย์หันหน้าหนีมือกำลูกประคำแน่นจนเส้นเลือดปูด หยุดพูดข้าไม่มีวันยอมรับ เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงทำให้เธอสะดุ้งสุดตัว กลิ่นอับชื้นของไม้เก่าในศาลาคลุ้งไปทั่วจมูก เสียงลมหอบแรงเป่าผ่านช่องหน้าต่างดังวูบวาบเหมือนเสียงวิญญาณคร่ำครวญ แม่ชีรัตนายืนนิ่งมองพระอาจารย์ด้วยสายตาเต็มไปด้วยความแค้น ได้ถ้าท่านไม่ยอมรับข้าจะไป เสียงฝีเท้าของเธอกระแทกพื้นดังขึ้นเรื่อยๆจนเงียบหายไปในความมืด10 ปีผ่านไป ในคืนหนึ่งวัดเก่าแห่งเดิมเงียบสงัด พระอาจารย์สมภพนั่งสวดมนต์ในกุฏิเสียงบทสวดสะท้อนก้องไปทั่ว จู่ๆประตูไม้เก่าก็ถูกผลักเปิดออกอย่างแรง เสียงลมแรงพัดเข้ามาพาความเย็นเยือกจนสั่นไปถึงกระดูก ร่างของหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่ประตูชุดแม่ชีสีดำสนิทดวงตาแข็งกร้าว ข้างเธอมีเด็กชายคนหนึ่งใบหน้าคมคายดวงตาเหมือนใครบางคนที่คุ้นเคย เสียงหัวใจของพระอาจารย์เต้นแรงหน้าซีดเผือดจนไร้สีเลือด หลวงพ่อจำข้าได้ไหม เสียงของเธอเย็นเยียบจนทำให้ลมหายใจสะดุด พระอาจารย์ลุกพรวดก้าวถอยหลังอย่างลนลาน ดวงตาของเด็กชายจ้องเขม็งเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความสงสัย นี่มัน เสียงของพระอาจารย์ขาดหายลำคอแห้งผากเหงื่อไหลอาบทั่วใบหน้า แม่ชีรัตนายิ้มเย็นก้าวเข้าไปใกล้ช้า หาหะ ลูกของข้าและของท่านมาเยี่ยมพ่อแล้ว ChatGPT เซต พระอาจารย์ถอยหลังจนแผ่นหลังชนกับผนังกุฏิไม้เก่า เสียงไม้ลั่นเอียดดังเหมือนจะพังลงมาทุกเมื่อ สายตาของท่านเต็มไปด้วยความตกใจและหวาดกลัว ไม่จริงเจ้าหลอกข้ามันไม่ใช่ แม่ชีรัตนายิ้มมุมปากยกขึ้นอย่างเย็นชา จริงท่านรู้ดีว่ามันคือความจริง เด็กชายก้าวออกมายืนข้างแม่สายตาแน่วแน่ พ่อทำไมทิ้งแม่กับผม เสียงเด็กคมกริบตัดผ่านความเงียบในกุฏิ พระอาจารย์ตัวสั่นมือกำลูกประคำแน่นเหงื่อไหลราวกับน้ำตก เสียงลมหอบแรงพัดกระแทกหน้าต่างจนปิดดังปัง เทียนที่จุดอยู่ไฟสั่นไหวแสงวูบวาบไปทั่วห้อง ออกไปออกไปเดี๋ยวนี้ข้าจะไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้น เสียงของพระอาจารย์สั่นเครือแทบจะกลายเป็นเสียงกระซิบ แม่ชีรัตนาเดินเข้าไปจนประชิดตัว ท่านปฏิเสธได้แต่กำหนีไม่พ้น เด็กชายยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้ตัวหนังสือเต็มไปด้วยคราบเลือดแห้ง พระอาจารย์มองกระดาษดวงตาเบิกกว้าง เนื้อหาบนกระดาษคือจดหมายสารภาพที่เขาเคยเขียนแล้วเผาทิ้งไปเมื่อ10 ปีก่อน มันเป็นไปไม่ได้ข้าเผามันแล้วมันไม่น่าจะ แม่ชีรัตน้ำตัวลงกระซิบข้างหูเบา หาหะ บางอย่างแม้เผาก็ไม่เคยหายไป เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นแสงแลบส่องเข้ามาในกุฏิ เผยให้เห็นใบหน้าซีดเผือดของพระอาจารย์กับเงาของหญิงแม่ชีและเด็กชายที่ทอดยาวบิดเบี้ยวบนผนัง เด็กชายก้าวเข้าไปใกล้อีกกำหมัดแน่น บอกผมมาทำไมต้องทำร้ายแม่ทำไมต้องทิ้งผม พระอาจารย์ตัวสั่นขาถอยจนสะดุดล้มลง เสียงลมหายใจดังหนักเหมือนมีบางอย่างกดทับอยู่บนอก แม่ชีรัตนายืนนิ่งจ้องมองเขาด้วยดวงตาไร้ความเมตตา คืนนี้กรรมของท่านจะเริ่มต้นแล้วเสียงฝนกระหน่ำหลังคากุฏิดังราวกับเสียงกลองแห่งนรก พระอาจารย์พยายามคลานหนีมือข่วนพื้นไม้จนเล็บฉีกขาด ดวงตาของเด็กชายแดงก่ำเปล่งประกายแปลกประหลาดในความมืด พ่อตอบผมมาหรือจะให้ผมดึงความจริงออกมาจากปากพ่อเอง เสียงเด็กดังแน่นิ่งแต่มันแหลมคมจนเสียดเข้าไปในหู พระอาจารย์ร้องหยุดหยุดเถอะข้าแค่ เสียงติดขัดเหมือนลำคอถูกบีบแน่น มือของพระอาจารย์สั่นระริกพยายามคว้าลูกประคำแต่สายประคำกลับขาดร่วงลงพื้น เม็ดประคำกระจายเกลื่อนกลิ้งไปทั่วกุฏิเหมือนเสียงวิญญาณหัวเราะเย้ย แม่ชีรัตนาก้าวเข้าไปใกล้อีกเงาร่างของเธอใหญ่ขึ้นบิดเบี้ยวไปกับแสงไฟสั่นไหว จำคืนวันนั้นได้ไหมท่านเรียกข้าไปบอกให้ช่วยทำความสะอาดกุฏิ เสียงเธอเย็นเยียบแทบไม่มีความรู้สึก แต่ท่านกลับกระชากข้าลากเข้าไปในห้องขังไว้ทั้งคืน พระอาจารย์ร้องไม่อย่าพูดหยุดพูดเดี๋ยวนี้ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความกลัว เด็กชายกัดฟันแน่นดวงตาสั่นไหวหยดน้ำตากำลังไหล แล้วหลังจากนั้นท่านทำอะไรแม่เล่าให้ผมฟังหมดแล้ว เสียงเทียนดับเปลวไฟมอดลงทิ้งความมืดดำสนิทในกุฏิ มีเพียงเสียงลมหายใจหอบกระชั้นเสียงหัวใจเต้นรัวและเสียงฝนกระหน่ำจากภายนอก ในความมืดแสงไฟแลบส่องเข้ามาเป็นจังหวะ เผยให้เห็นเด็กชายที่กำลังยกบางอย่างขึ้นจากพื้น มันคือมีดปลายแหลมสนิมเครอะที่แม่ของเขาถือมาตั้งแต่ต้น แม่ชีรัตนามองลูกชายด้วยสายตานิ่งสนิท ถึงเวลาให้เขาชดใช้ ใบมีดสะท้อนแสงฟ้าแลบวับวับท่ามกลางความมืดมิด พระอาจารย์ถอยหนีแต่แผ่นหลังติดผนังกุฏิไม่มีทางไป เสียงหัวใจเต้นดังตึกตักตึกตักจนแทบจะแตกออกมา ไม่อย่าข้าข้าข้าสำนึกแล้ว เสียงเขาสั่นเครือแทบจะเป็นเสียงร้องไห้ เด็กชายก้าวช้าๆมือกับมีดแน่นจนเส้นเลือดปูด สำนึกงั้นหรือและตอนแม่ต้องหนีตายท่านสำนึกไหม เสียงของเขาเย็นเยือกเหมือนน้ำแข็งแทงเข้าในกระดูก พระอาจารย์ตัวสั่นมือยกไหว้น้ำตาไหลอาบสองแก้ม ปล่อยข้าไปเถอะข้าแก่แล้วข้าจะใช้กรรมข้าจะสวดมนต์ชดใช้ แม่ชีรัตนาหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นแห้งลึกและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด สวดมนต์มันไม่ลบสิ่งที่ท่านทำไม่ลบความทรมานที่ข้าเผชิญมา เด็กชายยกมีดสูงขึ้นมือสั่นเล็กน้อยดวงตาแดงก่ำด้วยน้ำตา แม่ผมทำได้ไหม แม่ชีรัตนาวางมือลงบนไหล่ลูกเบา หาหะ ลูกไม่ต้องกลัวความจริงคืออาวุธของเรา ทันใดนั้นประตูไม้กุฏิเปิดผางออก แสงไฟฉายส่องเข้ามาเต็มห้องพร้อมเสียงตะโกนดังลั่น หยุดเดี๋ยวนี้ ตำรวจ3 นายพร้อมชาวบ้านอีกหลายคนวิ่งกรูกันเข้ามา เสียงตะโกนเสียงฝีเท้าผสมกับเสียงฝนที่ยังตกไม่หยุด เด็กชายชะงักมีดยังอยู่ในมือดวงตาเบิกกว้าง แม่ชีรัตนาหันมามองตำรวจสายตานิ่งไม่แสดงความตกใจแม้แต่น้อย มาทันเวลาจริงๆ เสียงเธอพูดช้าหนักแน่นแฝงความเย็นชา ตำรวจนายหนึ่งเดินเข้าไปคว้าตัวพระอาจารย์ที่นั่งทรุดหน้าซีดเผือดเหมือนศพ พระสมภพคุณถูกจับในข้อหาล่วงละเมิดและกระทำผิดในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เสียงใส่กุญแจมือดังแกรกก้องในกุฏิเงียบสงัด พระอาจารย์ร้องลั่นพยายามดิ้นดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่ข้าข้าถูกใส่ร้ายข้าเป็นพระข้า แม่ชีรัตนาเดินเข้าไปใกล้ก้มลงกระซิบที่ข้างหูเขา ท่านสอนข้าว่ากรรมไม่เคยละเว้นใคร ดวงตาของพระอาจารย์เบิกกว้างร่างทั้งร่างทรุดลงกับพื้นตัวสั่นระริก เด็กชายมองภาพตรงหน้ากับมีดแน่นก่อนจะค่อยๆคลายมือให้มันตกลงสู่พื้นมีดตกกระทบพื้นไม้เสียงดังก้องสะท้อนในความเงียบ เด็กชายหอบหายใจแรงมือยังสั่นไม่หยุด สายตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนความโกรธและความเจ็บปวด แม่ชีรัตนาก้มลงลูบศีรษะลูกชายเบา หาหะ ลูกทำดีแล้วไม่ต้องเปื้อนเลือดกรรมจะจัดการเอง ตำรวจอีกนายเข้ามาพยุงพระอาจารย์ที่นั่งทรุดตัวสั่นราวกับใบไม้ เสียงกุญแจมือกระทบกันดังแกรกแกรกทุกจังหวะเหมือนตอกย้ำความผิดในอดีต พระอาจารย์เงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตา ริมฝีปากเขาสั่นระริกเสียงแผ่วเบาหลุดออกมา ข้าแค่มันเป็นแค่ความผิดพลาดข้าไม่ได้ตั้งใจ แม่ชีรัตนาหัวเราะเบาๆแต่มันเย็นเยือกจนทำให้ทุกคนในห้องขนลุก ความผิดพลาดท่านเรียกว่าความผิดพลาดงั้นหรือ เธอก้าวเข้าไปใกล้ใบหน้าของเธอเย็นชาดวงตาเต็มไปด้วยแผลในใจ ตอนข้าร้องไห้ตอนข้าขอให้ท่านหยุดท่านได้ฟังไหม เสียงของเธอเริ่มสั่นน้ำตาค่อยๆไหลออกมาแต่มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความอ่อนแอ มันคือน้ำตาแห่งความเจ็บปวดและความแค้นที่เก็บไว้10 ปีเต็ม เด็กชายมองแม่กำมือแน่นดวงตาสั่นระริก ตำรวจนายหนึ่งหันมาหาแม่ชีรัตนา คุณกล้าหาญมากที่อดทนมาได้นานขนาดนี้ แม่ชีรัตนาสูดลมหายใจลึกมองไปยังพระอาจารย์ที่นั่งทรุดสีหน้าไร้ซึ่งความสงสาร มันไม่ใช่ความกล้าหาญแต่มันคือความจำเป็น เสียงสายฝนเริ่มเบาลงลมเย็นพัดผ่านเข้ามาในกุฏิ เหมือนธรรมชาติกำลังชำระล้างความสกปรกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังผ้าเหลือง ตำรวจเริ่มพาพระอาจารย์ออกจากกุฏิขณะที่ชาวบ้านที่ยืนดูอยู่ข้างนอกเริ่มซุบซิบมองด้วยสายตาเต็มไปด้วยความรังเกียจ หลวงพ่อทำไมทำแบบนี้ ไม่น่าเชื่อเลยคนที่เรานับถือมาตลอด เสียงซุบซิบดังขึ้นเรื่อยๆดังก้องไปทั่วบริเวณวัด พระอาจารย์ก้มหน้าดวงตาว่างเปล่าเหมือนคนไร้วิญญาณ แม่ชีรัตนายืนมองภาพนั้นหัวใจเต้นแรงแต่ไม่ใช่เพราะความกลัว มันคือความโล่งใจหลังจาก10 ปีแห่งฝันร้ายกำลังจบลงแม่ชีรัตนาหันไปมองลูกชายใช้มือเช็ดหยดน้ำตาบนแก้มของเขาอย่างแผ่วเบา ลูกทุกอย่างจบแล้วเราไม่ต้องหนีไม่ต้องกลัวอีกต่อไป เด็กชายพยักหน้าเบาๆแต่แววตายังเต็มไปด้วยคำถามและความเจ็บปวดที่ฝังลึก เสียงไซเรนตำรวจห่างออกไปค่อยๆจางหายไปในสายฝนที่เริ่มซา ชาวบ้านบางคนเดินเข้ามาใกล้ใบหน้าเต็มไปด้วยความสงสารและความรู้สึกผิดที่เคยเมินเฉย แม่ชีพวกเราขอโทษที่ไม่เคยเชื่อที่เคยหันหลังให้ แม่ชีรัตนาหันไปมองดวงตาอ่อนลงแต่ยังคงความเข้มแข็ง ไม่เป็นไรสิ่งที่สำคัญคือความจริงปรากฏแล้ว สายลมเย็นพัดผ่านใบไม้ปลิวกระจายไปทั่วลานวัด กลิ่นดินเปียกผสมกับกลิ่นหอมของธูปลอยอวนในอากาศ เด็กชายเงยหน้ามองท้องฟ้าเมฆดำเริ่มเปิดออกแสงแดดอ่อนๆส่องทะลุลงมา แม่แล้วหลังจากนี้เราจะไปไหน แม่ชีรัตนายิ้มยิ้มที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนแต่แฝงด้วยความเด็ดเดี่ยว ไปเริ่มต้นใหม่ในที่ที่ไม่มีใครทำร้ายเราได้อีก เธอกุมมือลูกชายแน่นพาเดินออกจากวัดเก่าที่เคยเป็นทั้งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสถานที่แห่งฝันร้าย ฝีเท้าของทั้งสองเดินไปบนทางเดินลูกรังท่ามกลางแสงแดดที่เริ่มสาดส่อง ข้างหลังคือเสียงซุบซิบเสียงบทสนทนาและเงาของอดีตที่ค่อยๆจางหายไปในระยะไกล แต่สำหรับแม่ชีรัตนาและลูกชาย นี่คือก้าวแรกสู่ชีวิตใหม่ ระหว่างที่เดินไปลมอ่อนๆพัดเส้นผมของเด็กชายปลิวไหว เสียงนกเริ่มร้องเหมือนโลกกำลังต้อนรับเช้าวันใหม่ แม่ชีรัตนาเหลือบตามองลูกชายแววตาเต็มไปด้วยความรักและความหวัง ลูกจำไว้นะต่อให้ใครทำร้ายเราแต่เราจะไม่ทำร้ายตัวเองด้วยความแค้น เด็กชายพยักหน้าแม้ในใจยังเต็มไปด้วยบาดแผลแต่คำพูดของแม่เหมือนหยาดลมใจ สองแม่ลูกเดินผ่านป่าละเมาะเล็กๆแสงแดดลอดผ่านต้นไม้ทอดเงาเป็นลวดลายบนพื้นดิน เสียงใบไม้กรอบแกรบใต้ฝ่าเท้าสะท้อนกับเสียงลมหายใจที่เริ่มสงบลง แม่และพ่อเขาจะ เด็กชายพูดค้างไว้เหมือนไม่กล้าพูดคำสุดท้ายออกมา แม่ชีรัตนาหยุดเดินหันไปมองลูกแล้วนั่งย่อตัวลง เธอจับมือเล็กๆของลูกสัมผัสถึงความสั่นไหวเบา หาหะ เขาจะได้รับในสิ่งที่เขาสร้างไว้เราไม่ต้องทำอะไรเพราะกรรมมันทำหน้าที่ของมันเสมอ เด็กชายเม้มปากแน่นพยักหน้าเบาๆแม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด เสียงน้ำไหลจากลำธารใกล้ๆดังแผ่วเบาคล้ายเสียงดนตรีธรรมชาติ แม่ชีรัตนาพาลูกไปล้างมือล้างหน้าปล่อยให้น้ำเย็นใสชะล้างฝุ่นและคราบน้ำตา ใบหน้าของเด็กชายเริ่มมีรอยยิ้มเล็กๆแม้มันจะยังจางแต่ก็เป็นรอยยิ้มแรกในรอบหลายปี แม่ชีรัตนามองภาพนั้นหัวใจบ่อนแม้แผลในใจยังไม่จางแต่ความหวังเริ่มพลีบาน เสียงฝีเท้าของสองแม่ลูกเดินไปตามทางดินที่ทอดยาวไปสู่หมู่บ้านข้างหน้า หมู่บ้านที่ไม่มีอดีตคอยหลอกหลอนมีเพียงอนาคตที่พวกเขาจะร่วมกันสร้างใหม่ขณะที่สองแม่ลูกเดินเข้าสู่หมู่บ้านใหม่เสียงหัวเราะของเด็กๆดังแว่วมา กลิ่นขนมไทยหอมหวานลอยมาตามสายลม ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มหันมามองบ้างยิ้มให้บ้างพยักหน้าอย่างเป็นมิตร แม่ชีรัตนาหันมามองลูกยิ้มอย่างอ่อนโยน ลูกนี่คือที่ที่เราจะเริ่มต้นใหม่ เด็กชายมองไปรอบๆดวงตาเริ่มเปล่งประกาย แม่ผมอยากไปโรงเรียนอยากมีเพื่อนอยากมีชีวิตเหมือนเด็กคนอื่น แม่ชีรัตนาโอบไหล่ลูกเบาๆหัวใจเต็มไปด้วยความสุข ลูกจะได้มีทุกอย่างทุกอย่างที่ลูกสมควรได้รับ เสียงระฆังวัดในหมู่บ้านดังขึ้นดังก้องไปทั่วราวกับประกาศการเริ่มต้นใหม่ ท้องฟ้าเปิดโล่งแสงแดดอุ่นๆสาดลงมา ใบไม้เขียวขจีดอกไม้บานสะพรั่งสองข้างทาง อดีตอันเจ็บปวดกลายเป็นเพียงบทเรียน เหลือเพียงปัจจุบันและอนาคตที่เต็มไปด้วยความหวังและความรัก แม่ชีรัตนาและลูกชายเดินจับมือกัน ไปสู่ชีวิตใหม่ที่รอพวกเขาอยู่ จบบริบูรณ์